สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเรามาพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ช่างตั้มก็แต่งตัวนะครับ ก็ เพิ่งทำงานเสร็จร้อนก็เลยถอดใส่กางเกงขาสั้นนะครับ ก็ จะมาชี้แจงเรื่อง ให้ลูกค้าดูว่าพ่วงข้างของช่างตั้มมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ก็ตัวเนี้ยนะครับ เป็นพ่วงข้างขายของนะครับ พ่วงข้างขายของ three in one ขายของด้วยบรรทุกด้วย นะครับ วี ไอ พี ด้วยนะครับ ลูกค้าเห็นไหมฮะ คือณตอนนี้เป็นพ่วงข้างบรรทุกนะครับ คงจะ ดูให้จบนะครับ แล้วค่อยถามราคา ช่างตั้มจะบอกราคา ท้ายท้ายคลิปนะครับ ดูให้จบนะครับ ดูให้จบนะครับ ย้ำดูให้จบ ช่างตั้มจะบอกราคาท้ายท้ายคลิปนะครับ อ่าส่องให้ทั่ว มา รอบหมุนรอบเลยลูก อ่า นี่ฮะ คือตัวนี้นะครับ แป๊บนึงนะ ถ่ายถ่ายให้ลูกค้าดูทั่วเลย อ่ะนะครับ มาถ่ายหน้าตาช่างตั้มเลยนะครับ ไปไปมุมนั้นเลย ตรงนี้เลย อ่า ลูกค้าส่วนใหญ่จะถามว่าความกว้างเท่าไหร่ช่าง ความกว้างด้านในพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หกสิบหกนะครับ รวมเบาะแล้วก็อยู่ที่นะครับร้อย หนึ่งหนึ่งร้อยนะครับ พื้นที่ใช้สอยในส่วนนี้หกสิบหกนะครับ หกสิบหกเนาะ อ่า ความยาวเท่าไหร่ คันนี้ความยาวเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกัน อ่ะเอามาใกล้ๆครับเอากล้องมานี่ เอากล้องมานี่ อ่า ไม่ต้องไม่ต้อง เอาวิ่งก็เอากับหมดมานี่ อ่า อ่า คันนี้นะครับ ความยาวของเขา อ่า เห็นไหมฮะ เท่าไหร่ฮะ อยู่ที่สองร้อย เจ็ดเซน อ่า ไป ต่อเลย มา ความ นี่ฮะ ก็จะมีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาด้านหน้า ซึ่งลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าขอมา ช่างตั้มขอเอาไว้ด้านหน้าได้ไหม ช่างตั้มจัดให้นะครับ ก็เนี่ยฮะ ตะกร้าจัมโบ้เลยนะครับ และนะครับ มีอีกนะครับ กันสาดเห็นไหมฮะ ชัดไหม กันสาด นะครับ อ่า ดึงออกได้ สามารถพับเก็บได้นะครับ นี่กันสาด อ่า ช่างตั้มจะดึงให้ดูคร่าวๆนะ จะยังไม่ให้ตึงนะนะครับ นี่คือกันสาดนะครับ นี่คือตัวพ่วงนะครับ ดูง่ายๆนะครับว่า ถ้าคนยืนเนี่ยฝนตกไม่เปียกแน่นอนนะครับ อ่ะ ตามมาด้านหลัง อันนี้คือกันสาดด้านหลังนะครับ ดูก่อน เห็นไหมฮะ แต่ไม่ช่างตั้มจะไม่ดึงตึงนะ เห็นไหมฮะ กันสาดด้านหลัง อ่า และ เนี่ยเห็นไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวช่างตั้มจะแปลงร่างให้เป็นพ่วงข้างขายของ เอ้าช่าง ขอถาดกลางหน่อย
ตัดกลางเหรอ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเรามาดูพ่วงข้างขายของก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างตั้มจะประกอบให้ดู
ก็ตัดกลางเดี๋ยวยกให้
อันนี้คือช่างมือโปรอยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นช่างของ นี่แหละฮะ
เลยครับนะ
อ่ะมาฮะ มาวางเลย อ่ะมาช่วยจัดนิดนึงนะอ่ะ ลองมือด้วย นะ
อ่าโอเค
ได้นะ
อืมได้แล้ว
อ่ะขอถาดด้านหลังนะครับ มีถาดด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำให้เป็นพ่วงข้างขายของอยู่นะ ตัว วี ไอ พี ใจเย็นๆนะ
ตัดด้านหลัง
อ่ะ อ่ะ
เลย
อันนี้คือถาดด้านหลังนะครับ เห็นชัดไหม อ่ะ เดี๋ยวช่างจะวางแล้วนะ ปึ๊บนี่ฮะ ด้านหลังเห็นไหมครับ สมมติว่าลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่อ่าด้านหลัง แหม การใช้งานฉันอยากได้วางด้านหน้า ทำไงอ่ะ อ้าวยกไป มา เห็นไหมฮะ ด้านหน้า นั่น เนี่ยฮะคือการใช้งานของของช่างตั้มเนี่ยจะ เต็มรูปแบบ นะครับอันนี้คือด้านหน้านะเมื่อกี้ เป็นด้านหลังนะครับเดี๋ยวช่างช่างตั้มเอาไปไว้ด้านหลังก่อนนะนะครับอึ๊บอ่ะมา ดูให้ดีๆเห็นไหมฮะ อย่าลูกค้าอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งสับสนนะคือพ่วงข้างของช่างตั้มเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงอ่ะช่างขอถาดข้างหน่อยเร็ว
โอเคครับ
อ่ะนี่ฮะเห็นไหมฮะ อ่า
ตัดข้าง
ไปถอยถอยด้วยกันอ่ะถาดข้างเห็นไหมฮะ เราจะหุ้มแผ่นสแตนเลสนะครับทั้ง ด้าน ล่างและด้านหน้า นะครับอ่ะมาดูตรงนี้ อันนี้ทำยังไงอ่ะ ลูกค้าขายของตรงเนี้ย ไม่สามารถที่จะวางสินค้าได้ นี่ฮะ เสียบเข้าไป มองไม่เห็นอ่ะ เฮ้ยจับหน่อย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ นิดหน่อย อ่ะเห็นแล้วอ่ะเสียไว้ ปั๊บ นี่ฮะอันนี้คือโดยรวมนะครับอันนี้คือถาด ตรงนี้สองอย่างลูกสองอย่าง อ่ะหมุนเลยเดินรอบเลย เดินรอบเดินรอบเลย นี่ฮะคือถาดลับนะครับ ถาดลับด้านข้างนะครับสามารถวางสินค้าวางไก่ย่างปลาท่องโข หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าขายของนะครับสามารถที่จะวางได้เพิ่มเติมได้อีก นะครับ และ จุด ลูกค้านะครับลูกค้าขายดิบขายดี เหมือนเทน้ำเทท่าเลยอะเสร็จสับปุ๊บฉันจะกลับบ้านแล้ว แล้วอันเนี้ยจะทำยังไงมันเกะกะในเมื่อเอาตัว เก็บตัวนี้แล้วอ่ะ เดี๋ยวนะจะให้ดูก่อนนะเดี๋ยวให้เก็บก่อน เก็บเสร็จปุ๊บ ซึ่งในการขี่พ่วงไปนะครับขี่ขี่ซาเล้งไปนะครับตัวเนี้ยรับรองว่าต้องไป ขับยากมากนะครับมาเก็บกลับบ้านดีกว่าขายหมดแล้ว ซุ้มๆหน่อย กลับมา นี่ฮะ นี่ฮะคือการเก็บกลับบ้านของเรานะครับ อ่าตัวนี้ช่างตั้มให้ดูเฉยๆนะช่างตั้มยังไม่ได้ขันน็อตตัวนี้มีน็อตยึดหมดเลยนะครับความแน่นหมดเลยไม่ต้องกังวลในเรื่องการคอนแคลนนะครับ เนี่ยฮะ กลับบ้าน อ่าเสร็จสับแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเก็บ ตัวพ่วงข้างชุดขายของ ผมจะเสนอพ่วงข้างชุด วี ไอ พี ในคันเดียวกันอ่ะช่างช่วยผมเก็บหน่อย
เก็บทัน
มันต้องยกยกเสมอกันครับ ติดสีอ่ะ อ่ะติดสีขอโทษขอโทษ
เพิ่งพ่นมา
ฮะ
เพิ่งพ่นมา
ฮะ
เพิ่งพ่นมา
เพิ่งพ่นสี
อ่า สีเพิ่งแห้งแล้วก็เราก็ต้องทำ นี่ฮะ คือต้องแน่นหน่อยของของใหม่ ปั๊บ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 
ทุกอย่างมันต้องแน่น
โอเค อ่ะอ่ะ
เอายกถาดกลางออกก่อนนะ
ครับผมถาดกลางยกเลย ปึ๊บนี่ฮะถาดกลาง
อ่ายกออกมาแล้ว
รอมือด้วยอ่ะ อ่า ยกหาที่วางเลยครับ อ่าเดี๋ยวช่างจะยกถาดนี้ออก เนาะ อ่ะ เป็นแล้ว เป็นพ่วงข้างบรรทุกแล้ว เรามาดูเบาะพ่วงข้าง วี ไอ พี ช่วงท้ายช่วงนี้เลยฮะ ลูกค้าต้องชอบแน่นอนเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับช่างตั้มเข้าใจว่าอย่างนั้นเนาะ อ่ะเริ่มเลย ชิ้นที่หนึ่ง เก้าอี้ อ่ะตั้งก่อนได้เลย ชิ้นที่หนึ่ง เป็นละเห็นไหมฮะเป็นเบาะ วี ไอ พี แล้ว ชิ้นที่สอง คนนั่งตรงเนี้ยฉันจะพิงตรงไหน เนี่ย ที่พิง นะ วางเลย ดูให้จบคลิปนะครับเดี๋ยวช่างตั้มจะบอกราคาหลังคลิปนะครับดูให้จบคลิปด้วยนะครับ ดูให้จบคลิปนะเดี๋ยวช่างตั้มจะบอกราคา นะว่า อ่านี่ฮะ แล้วคนนั่งหลังอ่ะ ไม่เป็นไร แล้วคนนั่งหลังอ่ะยังไงครับพิงไม่มีที่พิงใช่ไหมครับ นี่ฮะ ที่พิงนี่ฮะ มายังไง เสียบเข้าไป นั่นไง ที่พิง เนาะ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถามว่ามีมีไว้ทำไมนะครับ กระจกมองหลังฮะกระจกมองหลังยังไม่ติดตั้งนะเดี๋ยวช่างตั้มจะไปติดตั้ง ที่สมุทรปราการที่ครั้งเดียวเลยซึ่งเวลาขึ้นรถไปเนี่ยเดี๋ยวลมจะตี นะครับอ่า โดยรวม อ่ามาตรงนี้ ปึ๊บ ก็จะมีเนี่ยเนี่ยฮะไฟหน้า ไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับมาไฟหลังด้วยมา เนี่ยฮะ ไฟหลังก็จะมีให้นะครับไปดูที่แม็กไป
นี่ต้องดูอันนี้ดีกว่า
อ่า มาดูที่แม็กนะครับมาดูที่ตะเกียบนะครับตะเกียบตัวนี้นะครับ ตะเกียบตัวนี้ช่างตั้มสร้างขึ้นเองสร้างขึ้นใหม่เลยซึ่งเป็นสีทองหมดเลยนะครับแม็กก็สีทองแม็กใหม่ยางใหม่นะครับเนี่ยฮะยางใหม่เห็นไหมฮะยางใหม่ คือเอาง่ายๆของช่างตั้มอ่ะของใหม่หมดทั้งคันเป็นพ่วงข้างป้ายแดงเลยช่างตั้มเน้นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับมามาดู เอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับ ต้องมีผีเสื้อ นะครับผีเสื้อพร้อมจะบิน พร้อมจะบินนะครับสามตัวนะครับสวยงามนะครับ สีนะครับสี สีนะครับนี่ฮะการนั่งเห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่โอเคนะ เนี่ยฮะนั่ง เนี่ยฮะ สีพ่วงข้างเนี่ยลูกค้านะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ทุกสีเลย นะครับ ขึ้นอยู่กับลูกลูกค้าสีในที่ถูกโฉลกเลือกได้หมดเลยอ่า เดี๋ยวช่างตั้ม จะบอกราคานะครับพ่วงข้างตัวนี้ three in one ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ฟังไม่ผิดนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ช่างตั้มใช้เหล็ก น้ำเงินขึ้นโครงทั้งคัน ไปสองลูก เนี่ยฮะเอาใกล้ๆนะฮะช่างตั้มขึ้น ใช้เหล็กสีน้ำเงินขึ้นโครงทั้งกันทั้งคันอ่าทั้งคันทั้งคันอ่ามามามานะฮะไปตรงนี้เลย อีกครั้งหนึ่งนะครับพ่วงข้างตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ โอเควันวันนี้ช่างตั้มขอ แค่นี้ก่อนนะนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยว ช่างตั้มจะไปติดตั้งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวช่างตั้มจะอัปโหลดลง ให้ลูกค้าดูอีกทีว่าจะสวยงามมากแค่ไหนครับผมสวัสดีครับ